เจ๊นุชรถไฟฟ้านะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊นุชจะพามาดู3ล้อ2ตอนรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดของที่ร้านเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเพิ่งเข้ามาวันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาวันนี้นะคะนี่ค่ะ จะเป็นตัว3ล้อ2ตอนค่ะ เป็น3ล้อ2ตอนนะคะ เป็นรุ่นที่เนี่ยค่ะ นั่ง2ตอนได้นะคะ เดินหน้าได้นี่ค่ะ เดินหน้าได้นะคะ นี่รูปทรงสวยงามค่ะ เน้นคือ ถูกและดีค่ะ ถูกและดีนะคะ ถูกและดีเลยนะคะ เราเน้นคือถูกและดีนะคะนี่ค่ะ ก็คือเดินหน้าได้ถอยหลังได้นะคะ นี่ ค่ะ ตัวนี้ ถูกและดีเขาเป็นยังไงบ้างนะคะเขามาด้วยอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถนี่ค่ะ ปรับเป็นกระบะได้ด้วยนะคะ ปรับเป็นกระบะได้ด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ปรับเป็นกระบะได้ด้วยค่ะ นี่จ้ะ ปรับเป็นกระบะนะคะ แล้วก็กระบะแข็งแรงมากเลยนะคะนี่ค่ะ ตัวกระบะ สวดทรงแข็งแรงนะคะเนี่ยค่ะนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะนี่วางอย่างนี้เลย แล้วก็เป็นเนี่ยค่ะเป็นไฟเบอร์อย่างดีเลยนะคะ เป็นไฟเบอร์อย่างดี ตัวโครงหลังคานะคะ ใหญ่แข็งแรงค่ะเนี่ยค่ะ ตัวโครงหลังคานะเหล็กอะดูก็รู้นะคะ เนี่ยใหญ่แข็งแรงมากเลย นี่ ตัวเหล็กโครงหลังคานะคะ จับดูรู้ใหญ่ใหญ่แข็งแรงนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวโครงหลังคาเนี่ย ตัวโครงหลังคาเนี่ยตัวเนี้ย ใหญ่แข็งแรงนะคะ ตัวพักนี่ตัวพักแขนนี่ก็ นิ่มนิ่มดีนะคะ นิ่มดีนะคะเบาะก็นั่งนิ่มนะคะ จะนั่งหน้านั่งหลังนะคะนี่ค่ะกันล้อเลื่อนนะคะ มีเบรกกันล้อเลื่อนด้วยนะ มีเบรกกันล้อเลื่อนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ที่สำคัญคือยังไงนี่ มี park นี่เป็น safe safe เลยนะคะ ก่อนออกตัวนะคะ มี safe มี park ให้นะคะ นี่กันเด็กซนได้นะคะ safety นะคะ หรือกันเผลอได้นะคะ เนี่ยค่ะ เปิดตัวปุ๊บนะคะ ไฟหน้าขึ้น park นะคะ นี่ แล้วก็กำเบรกก่อนแล้วก็ค่อยบิดนะคะ นี่ ออกตัวนิ่มมากเลยค่ะ ออกตัวนิ่มมากเลยนะคะ นี่ ออกตัวนิ่มมากเลยนะคะ Safe ยังไง safe ยังไงนะคะ เปิดตัวที่27ใบเทา9ใบแดงนะคะ ส่วนสีสันนะคะ มีให้เลือกนะคะ4สีนะคะ สีเขียว สีม่วง สีชมพูชมพูเลยนะคะ ชมพูชมพูนะคะ แล้วก็สีฟ้านะ ติดต่อเจ๊นุชคอมโก้เซียร์รังสิตได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
You're listening to DJ Fuk Fik.